กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Rogue Land ครับผมก็มาในแนว Action สไตล์ Roguelike ครับผมก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับคือเราก็พยายามหลบศัตรูนะครับโดยการใช้มือของเราเนี่ยแหละครับในการบังคับนะครับก็ใช้นิ้วเดียวก็เล่นได้นะครับแล้วก็เวลาโจมตีคือแค่ยืนเฉยๆแล้วถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะก็จะเกิดการโจมตีเมื่อ level up ก็จะมี buff สุ่มมาให้เลือกคือตามสไตล์ roguelike เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยออกจาก map นี้ไป buff ที่เราเลือกมาก็จะหายไปนั่นเองเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็เกมนี้มันไม่ได้เล่นแบบไม่รู้จบนะมันเล่นแล้วแบบว่าผ่านไปเป็นด่านๆด่านๆด่านๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะมาอัปเกรดตัวละครได้ด้วยซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ธนูนะฮะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีแบบคาถาของนักเวทด้วยแล้วก็มีดาบของนักรบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนเรื่องของ buff ที่ผมเลือกนะครับโดยปกติแล้วไอ้เกมสไตล์เนี่ยนะผมจะเลือกแบบยิงชิ่งยิงทะลุแล้วก็ยิงแบบโดยที่มีกระสุนออกไปมากกว่า1นัดอะไรเงี้ยยิงเร็วอะไรเงี้ย ผมชอบเลือกประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยนะยิงเร็วขึ้นก็สะใจดีเห็นไหมมียิงชิ่งด้วยผมโคตรชอบเลยยิงชิ่งและยิงออกไปเป็นคู่แบบเนี้ยสะใจดี แตกเรียบร้อยครับผมบอสแล้วไงล่ะ <laughs> เลือก buff ให้ถูกส่วนอันนี้เหรอโฆษณา <laughs> จะดูก็ได้หรือจะใช้เงิน cash ก็ได้ไม่ดูข้ามข้ามข้าม แล้วก็เรื่องของกราฟิกก็ทำมาได้น่ารักดีนะครับแล้วก็มันจะมีทางแยกด้วยนะบางทีท่านผู้ชมเล่นๆอยู่มันจะมีทางแยกไปซ้ายขวานะครับแต่คำถามคือมันแตกต่างกันไหมซ้ายขวาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างนะเราจะไปทางไหนก็เรื่องของเราอะ <laughs> ไม่รู้จะมีทางแยกไปทำไมก็ให้แบบเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมเฉยๆเนาะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด่านนี้กันครับเดี๋ยวเล่นให้ดูสักด่าน2ด่านกันแล้วกันโอ้ยอันนี้มันมีนักเวทไล่อุกกาบาตลงใส่หัวผมด้วย ไม่เป็นไรพี่ยิงชิงครับผม ยิงชิงไม่พอยิงเร็วด้วยยิงทะลุด้วยสะใจ level up อีกแล้วเลือกอะไรดีเนี่ย ยิงเร็วขึ้นหรือว่ายิงทะลุเอ๊ะยิงทะลุผมเลือกไปยังอ่ะไม่เป็นไรยิงเร็วขึ้นอีกหน่อยก็ได้ แล้วแบบยิงแบบสะใจไปเลยปิ้ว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 โอ้โหสะใจมากครับยิงเร็วแบบนี้ชอบ ยิงไปปิ้ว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 โอ้โหสะใจบอกเลยแบบนี้ศัตรูไม่ได้กระดิกครับอ๋อชนะด่านนี้แล้วครับแหมเนื่องจากการเล่นผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยศัตรูมันอาจจะไม่ได้เก่งมากครับเดี๋ยวมันจะมีโหมดอื่นๆด้วยซึ่งก็ค่อนข้างท้าทายดีเหมือนกันเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูกันแล้วกันเนาะ อันนี้ level up ด้วยนะครับเกมนี้ตัวละครมีหลากหลายแล้วก็มี level up ด้วยนะครับอัปเกรดได้ด้วยเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันถ้าของมีนะ โอเคทีนี้โหมดการต่อสู้อื่นมีตรงไหนบ้างจริงๆมันมีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวใกล้เปิดแล้วเดี๋ยวใกล้เปิดแล้วเดี๋ยวรอเปิดก่อนเดี๋ยวรอเปิดก่อน โอเคมันเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะฮะก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนฮีโร่ตามที่ผมบอกเลยนะครับมันสามารถเปลี่ยนฮีโร่ได้แต่ตอนนี้ผมมีฮีโร่ตัวเดียวไงมันก็เลยยังไม่มีฮีโร่ก็ได้จากการแบบว่าซื้อเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเราค่อยพาไปดูอีกทีก็แล้วกันส่วนการอัปเกรดครับเราจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราก็ต้องได้ตัวของเศษของตัวละครเนี่ยมาใช้ในการอัปเกรดความสามารถนะครับแล้วมันก็จะมีการปลดล็อก ability พิเศษด้วยถ้าเกิดเราอัปเกรดตามสายเห็นไหม อันนี้ผมว่าจะอัปเกรดเอาวันนี้ก่อน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ได้นะครับแล้วก็จะมีตัว element อันนี้คือจะเป็นระบบธาตุซึ่งช่วงแรกยังไม่เปิดธาตุก็คือแบบ มันเป็นการชนะทางแพ้ทางอ่ะเช่นเราติดธนูไฟไหมก็จะตีใส่ monster น้ำแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ item พวกนี้นะครับก็เอามาติดตั้งได้นะครับถ้าเกิดมีอันไหนที่แจ่มกว่าก็มาใส่ได้เลยแล้วมันก็อัปเกรดได้ด้วยด้านบนเห็นไหมครับแต่ว่าอัปเกรดอ่ะเอาอัปเกรดให้มันแบบทุกๆ5เลเวลอ่ะเพราะว่าเวลาเราอัปเกรด5เลเวลอ่ะมันจะได้รับ buff ของตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยแนะนำว่าให้อัพอย่างนั้นนะครับโอเคอ่ะก็จัดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูเลยก็แล้วกันในโหมดนี้ buff อะไรเดี๋ยว ชิ่งเหรอตีเร็วชิ่งติด cri ชิ่งดีกว่าเอาชิ่งก่อน โอ้มาถึงมีโฆษณาให้ดูก่อนเลยอะ ไอ้ห้องแรกครับผม มาถึงเจอห้องก่อนเลย อุ้ยเอาแล้วอู้ยากอ่ะยากยากครับบอกเลยว่ายากเฮ้ยยากของผมไม่ถึง อุ้ยลุงนี้ดูโฆษณาดีกว่าวะ <laughs> ถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้รู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ตายตายบอกเลยตายครับอย่างนี้ คือเรายิงทีเดียวมันไม่ตายไงไม่เหมือนแมตช์เมื่อกี้เนาะอันนี้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมเอ้ยโอเคโอเคสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วครับมีแต่ตัวโยนระเบิด ไม่น่ามีปัญหาละถ้าโยนระเบิดหลบง่าย โอเคครับผ่านไปได้ครับผมแมตช์นี้ level up เลยไหม level up เลยครับเลือกอะไรดียิงทะลุยิงเร็ว เอายิงทะลุดีกว่าโอเคเลือดได้กลับมาหน่อยนึงโอ้โหแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่เป็นห้องแบบนี้ ยิงทะลุไปยิงทะลุ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีตัววิ่งใส่ผมว่ะ โอ้ใจเย็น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 โอ้โห โอ้จะหลบไงวะเนี่ย <laughs> โคตร hardcore โคตรท้าทาย ใจเย็นใจเย็น ต้องหลบธนูด้วยหลบไอ้นี่ด้วย โอเค แอบหลังหินก่อนแอบหลังหินก่อน โอ้โห เอาแล้วไปยิงทำไมตัวนั้นน่ะใจเย็นใจเย็น อุ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยลืมดู เออ มันเลือกเป้าไม่ได้ไงเกมแนวเนี้ยมันพยายามจะยิงตัวที่อยู่หลังหิน เดี๋ยวมันมาละมันน่าจะหลุดยังใกล้หลุดละยิงไปยิงไปอุ้ยโอ้โหโดนอีกหนึ่งดอก มันหลบหลังตัวใหญ่ อันนี้แหละครับท้าทายของจริง ของผมยังไม่ฟูมากพอไงเจออย่างนี้ไปเหนื่อยเหมือนกันครับหรือว่าจะเอาเติมเลือดดีวะ เอาไงดีเนี่ยนี่ยิงแรงขึ้นกว่าเดิม2 เท่าเอานี่แหละ เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราเก่งมากพอเราก็ไม่ต้องฮิวแล้ว นี่ยิงแรงไป ยิงไปยิงไปยิงไป ดีขึ้นดีขึ้นดูดีขึ้นเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วไง ยิงชิ่งไปแอบด้านหลังแล้วยิงชิ่งไป เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ เหลือแต่ตัวโอ้ยสบาย อาน่าเรียบร้อย เอาไงต่อเดี๋ยววะเนี่ยยิงคริไหมเอายิงคริละกัน นี่ไงเลือดจะกลับมาเต็มแล้วโอ้ผมบอกแล้วถ้าเกิดเราเก่งอะนะ นี่นะนี่นะนี่นะเอาเด้เอาเด้ เดี๋ยวใจเย็น อันนี้กลัวแมวสุดเลยครับตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ กลัวแมวสุดเลย เริ่มโดนรัวๆแล้วเริ่มโดนรัวๆแล้วอ๋อมันเป็นบ่อพิษเวรกรรมผมไม่รู้ผมเดินผ่าน โอเค เกือบแตกเพราะความไม่รู้นะฮะ extra projectile เหรอ โอเคเอา อันนี้ถึงกล่องแรกแล้วครับ โอเคได้อะไรเนี่ยได้ตังค์โอ้โหกล่องเริ่มเทิมได้ตังค์แหม คราวนี้เราจะยิงออกไป2ดอกนะครับนี่เห็นไหมแรงขึ้นกว่าเดิมครับ โอ้หลบหลบหลบ ใจเย็นใจเย็นอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนกบอย่าโดนกบ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ชึบชึบชึบหักหลบหักหลบ ไม่ยิงกบวะไปยิงอะไรกันไม่รู้ยิงพวกนี้ก่อนก็ได้วะ เรียบร้อยครับผม รอบนี้เวลไม่อัพครับไม่เป็นไร เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ <laughs> โหมดนี้นี่ตึงจริงๆครับโอ้ยเกือบเมื่อกี้ถ้าไม่หลบไม่โยกหลบนะตายเลยนะเมื่อกี้ กระสุนมาอย่างเยอะ เอาเดเอาเดยิงทะลุไม่พอยิงชิงด้วยมาเดครับ ก็มาดิครับพี่โหดแล้วนะจ๊ะพี่โหดแล้ว พี่โหดแล้วนะจ๊ะนี่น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 ะเวลอัพไปเด้ เรียบร้อยครับคราวนี้โอ้ยิงชิ่ง หรือว่าเอายิงแต่ว่าพูดถึงยิงแฉกแฉกเอายิงชิ่งเพิ่มดีกว่ายิงชิ่งเพิ่มยิงแฉกผม ไม่ค่อยชอบยิงไปด้านหน้า2ลูกมากกว่า ในนี้มันวิ่งชนโอเค อุ้ยโดนไป1ดอก มันมีตัวปลาค้อน เดี๋ยว แต่ครับผมชิงไปชิงไปอุ้ยโอ้โหลืมค้อนอีกแล้ว มันจะมีตัวที่โยนจากที่สูงด้วยไงแล้วก็มีตัวค้อนมันจะโยนใส่หน้าเรา เฮ้ยต่อไปกล่องเงินว่ะ โอ้ยมันละครับเริ่มมันละยิงชิงไปยิงชิงไปยิงไปยิงไป ตอนนี้มีตัวโดดครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยแตก แตกเรียบร้อยครับผมห้องนี้ง่ายห้องนี้ง่าย ดูกล่องเงินได้อะไร <laughs> ได้เงินแคชก็ยังดีวะ โอเคครับมาได้ 75% แล้วนะครับ ยิงมายิงทะลุอู้ดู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 โอ้โหหมามันโดดหมาหรือแมวว่าก็โดดใส่ยังโหด ไม่เป็นไรเราโหดแล้วเหมือนกันเรียบร้อย เยี่ยมครับผม วิ อันนี้ attack speed ขึ้น 50% แต่ว่าระยะน้อยลง 10หรือว่ายิง เอายิงเร็วขึ้น โอเคเอานี้แหละ บวก 50% ไประยะน้อยลงไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเพราะไงพวกนี้มันก็วิ่งใส่เราอยู่แล้วโอ้โห โอ้โหยังโหดครับผม โอ้โหโหดกว่าเดิมเยอะ ระยะไกลอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไรวะเพราะเดี๋ยวมันชิ่งไงมันชิ่งไปมันก็โดนตัวที่อยู่ไกลกว่าอยู่แล้วไหนจะยิงทะลุของเราอีกเนาะ ไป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 โอ้โหแทบไม่ต้องโยกเลยโอ้โหโอ้โหมาดิมาดิครับมาดิครับ <laughs> สะใจวะ เวลต่อไป เอาเพิ่มคลิแล้วกันเพิ่มคลิเพิ่มคลิ มา น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาดิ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  เอาดิครับเอาดิครับเรียบร้อยแตกอย่างรวดเร็วครับผม ท้าทายครับท้าทายแต่พอเราเก่งแล้วก็เท่านั้นนะ เรียบร้อยจ้าอุ้ยได้ธนูใหม่ด้วย ส่วนโหมดอื่นๆจริงๆก็มีอีกนะครับคืออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปดาวนะครับก็จะเห็นว่ามันมีบางกิจกรรมเนี่ยมีโอกาสได้เศษของตัวละครด้วยนะครับเพราะนั้นก็ลองมาดูแล้วก็ลองมาลงดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยมันมีเวลาด้วยนะ dungeon เนี่ยเปิดอีก1วัน6ชั่วโมงคลิปนี้ออกไปเผลอๆมันหมดเวลาแล้วด้วยมั้งเนี่ยส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นตาม map ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็คืออันนี้แหละ <laughs> อันเดียวกันอันเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันไม่ได้แตกต่างกันนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆนะมีอะไรอีกบ้างอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของฮีโร่กับการอัปเกรดเรื่องของอุปกรณ์ซึ่งผมก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมก่อนลง dungeon ก็อัปเกรดให้มันเป็นเลเวล5จะได้รับ skill เพิ่มเติมอะไรอย่างงี้เป็นต้นตัวละครจะได้เก่งขึ้นกว่าเดิมมากนะครับแล้วก็ดูด้านล่างครับที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปมันมีแบบว่ากระทงกระทาด้วยนะมีดาบด้วยมีระเบิดด้วยมีสนับมือด้วยโอ้โหอันนี้แบบว่าน่าสนใจมากเนาะเราจะได้ใช้อย่างอื่นนอกจากธนูสักทีเพราะว่าไอเกมแนวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้ธนูกันเป็นหลักอะเนาะ <laughs> โอเคอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นร้านค้าก็จะเห็นว่ามีขายตัวละครด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ความสนใจกันแล้วกันถ้าชอบแนวนี้มากอยากลองเล่นตัวละครใหม่ๆก็ซื้อได้ครับ325 บาทไม่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้คือจะได้เลยเป็นนักเวทไฟนะน่าสนใจมากส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับก็มีเรื่องการซื้อของนะครับแล้วก็จะมีพวกภารกิจประจำวันนี่ ก็ทำอะไรผ่านอย่าลืมมารับด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่านะครับดูด้านขวาบนนี่ มีการปรับภาษานะครับแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับแล้วก็กราฟิกก็ไม่มีเช่นเดียวกันเกมมันไม่ได้ใช้กราฟิกสูงอ่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับงั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะใครชอบแนวสไตล์ roguelike กราฟิกน่ารักน่ารักก็ลองเล่นดูได้ครับ